นะครับ damage นะฮะดอกแรก6ล้าน9นะครับแบบไม่มี support ไปเลย รอบนี้9ล้าน9นะครับผมไม่ถึง10ล้านสักทีไม่เป็นไรเพราะที่ผ่านมาคือเราเล่นแบบไม่มี support ATK ใน turn เลยอะเรียกได้ว่า confirm kill ได้เลยตอนนี้นะฮะความโกงของเราคือตอนนี้11ล้านเอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยวันนี้กลับมาอีกครั้งนะกับเกม Dragonball Z Dokkanbattle นะครับวันนี้จะมารีวิวตัวละคร8ปี GT เป็นการรีวิวครั้งที่2ของผมแล้วเพราะว่าผมก็เคยทำไปในเซิร์ฟเวอร์ Japan ตอนมันมาใหม่ๆครั้งแรกแบบสดๆเลยแต่ว่าแน่นอนครับมันกลับมาในเซิร์ฟเวอร์ GB ก็เราเนี่ยที่ผมเนี่ยที่เล่นเซิร์ฟเวอร์ GB เป็นเซิร์ฟหลักก็ได้มันมาถือว่าเป็น ID หลักของเกมนี้แหละก็เลยทำคลิปแม่งรอบที่2ไปเลยละกันเผื่อใครแบบเล่น GB หรือว่าเพิ่งกลับมาเล่นหรือว่าเริ่มเล่นใหม่ตอน8ปีแหละจะได้ดูคลิปนี้ไปเลยไม่ต้องไปย้อนดูคลิปเก่านะครับผมก็มา8ปี GT อย่างรู้กันนะผมนี่ได้แบบว่ารัวมากๆเรียกได้ว่ากลายเป็นลูกรักแบบบังคับเป็นลูกรักไปเลยอะถ้าจะออกมาถี่ขนาดนี้นะครับ8ปี GT นะครับ2เส้นทางเลยครับผมนะก็เดี๋ยวจะพาไปชมกันว่าความสามารถของเขาเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวแปล skill ด้วยนะก็มาเริ่มแปลความสามารถ กันเลยแล้วกันสำหรับผู้นำนะครับผู้นำเนี่ยนำให้2 cat นะ Power of Wish แล้วก็ Battle of Fate คีบวก3ทุกอย่างบวก170นำเพิ่มเติมอีก 30% นะครับให้กับ cat Final Trump Card หรือว่า Shadow Dragon Saga ด้วยนะครับเอาจริงนะมันก็เป็นผู้นำที่ไม่ได้แย่หรอกผู้นำมันก็พอโอเคอยู่ถือว่าดีในระดับหนึ่งแต่ไม่เท่าไอ้พวก7ปีผู้นำของ7ปีเนี่ยถึงแม้ตัวละคร7ปีจะเก่ากว่าปีหนึ่งก็จริงแต่ผู้นำของมันน่ะยังเป็นผู้นำที่กว้างสุดๆในเกมไปเลยนะสำหรับไอ้พวก7ปีโกเอต้า4หรือว่า7ปี คู่หูร่างก๊อตเนี่ยผู้นำมันยังดีกว่าตัว8ปีเพราะว่า8ปีเนี่ยจะสังเกตได้ว่าตัวในทีมของเขาเนี่ยมันจะเฉพาะไปหน่อยมันจะต้องแบบอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะมันจะหายากกว่านะครับผู้นำมันจะไม่กว้างเท่าตัว7ปีแต่ก็ถือว่ายังมีตัวที่แบบว่าอยู่ใน GT อ่ะคู่ลิงก์มันก็ยังมีอ่ะยังไม่ใช่แบบว่าเป็นทีมที่มั่วนะครับมีพวกร่าง4อยู่ร่าง4ส่วนใหญ่จะอยู่ใน cat Battle of Fate นะครับผมพวก7ปีก็อยู่7ปีร่าง4โกคู4ปีเบต้า4ปีอะไรเงี้ยจัดได้นะครับก็นับเป็นผู้นำที่อ่ะโอเคนะครับไม่แย่อย่างที่เราคิดแล้วก็ท่าไม้ตายนะครับท่าไม้ตายของร่างต้นเนี่ยจะเป็นการ stack damage ทั้ง2ท่าเลยโดยท่าเล็กนะท่า12คิ stack damage 30% แล้วก็เพิ่ม defense ตัวเอง 30% เป็นเวลา1 turn นะครับผม defense นี่เพิ่มแค่ turn เดียวภายในการโจมตีครั้งนั้นนะครับส่วนท่าใหญ่จะเป็นการ stack แบบ 50% ก็คือ stack แรงขึ้นเวลาตีท่าใหญ่แล้วก็เช่นเดียวกันกับ defense นะครับเพิ่ม defense 50% เป็นเวลา1 turn นั่นเองดังนั้นก็นั่นแหละพยายามเก็บท่าใหญ่ตีท่าใหญ่บ่อยๆให้มัน stack อะไรก็ว่านไป damage ของตัว8ปีเนี่ยจะได้พุ่งกระจายนั่นเองนะครับผมพุ่งไปแบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยและความสามารถ passive ของร่างต้นนะครับความสามารถ passive เนี่ยมันจะคล้ายกับตัว8ปีภาค Z เลยคล้ายๆกันนะครับจะมีการตั้งต้น ATK Defense 100%แล้วก็บวก ATK Defense 50% นะครับเมื่อมี HP ที่ 50% หรือว่ามากกว่า แล้วความสามารถต่อไปก็คือเขาจะได้รับคีบวก1นะเป็นโบนัสคีเมื่อเก็บลูกแก้วนะครับได้หลอดไม้ตายง่ายขึ้นพร้อมกับ Defense เนี่ยบวกอีก 100% ไปด้วยเมื่อเล่นช่องที่1นะครับเมื่อเริ่มโจมตีช่องที่1เนี่ยถ้าเราเล่นช่องแรก Defense มันเด้งขึ้น 100% แล้วก็ได้โบนัสคีบวก1แต่ถ้ากลับกันหยิบไปเล่นช่อง2หรือช่อง3เนี่ยโบนัสคีมันจะบวกง่ายขึ้นนะจากโบนัสบวก1คีเป็นบวก2คีก็คือเก็บไม้ตายได้ง่ายกว่าเดิมมากเวลาเล่นช่อง2ช่อง3พร้อมกับ damage อีก 100% ก็คือจะเสียเรื่องของ defense 100% ไปแต่ว่าเพิ่ม damage ขึ้นมาเอาง่ายๆคือคุณอยากให้ damage มันแรงอ่ะอยากให้มันเป็นตัวละคร damage ใน turn อ่ะไปเล่นช่อง2ช่อง3แต่ถ้าเกิดว่าอยากให้มันเอามาแท้งเอามาถึกเอามาช่วยยืนค้ำให้ทีมเนี่ยไปเล่นช่อง1ได้แต่ก็ต้องดูสถานการณ์แล้วว่าตอนนั้นน่ะจังหวะนั้นน่ะมันแท้งไหวหรือเปล่าอะไรแบบนี้แล้วความสามารถต่อไปนะครับ ก็คือเขาจะทำการตีเบิ้ลธรรมดาซึ่งมีโอกาส great chance หรือว่า 70% ในการติดเป็นท่าไม้ตายเมื่อเก็บคีที่18คีหรือมากกว่าสามารถตีเบิ้ลได้นะครับแล้วความสามารถต่อไปก็คือถ้าเกิดว่าคุณเก็บหลอดไม้ตายครบ24คีครบรอบ2หลอดซ้อนเต็มพิกัดเนี่ยมันได้ตีเบิ้ลไม้ตายแน่นอนอีก 100% นะครับผมก็คือมันสามารถตีไม้ตายจาก passive ได้2ครั้งแล้วก็รวมกันแล้วก็คือมันตีไม้ตายต่อ turn ได้4รอบสูงสุดนะครับตีครั้งแรก ตี อีก2ครั้งจาก passive แล้วก็อีกครั้งหนึ่งจากกระดานรวมกันแล้วกลายเป็น4ครั้งเลยทีเดียวถ้าเกิดว่า turn นึงเนี่ยมันสามารถ stack ได้แบบเยอะมากนะครับถ้าคุณโชคดีซึ่งไอ้โชคที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้พึ่งเยอะไงไอ้การติดเบิ้ล great chance เนี่ยมันตั้ง 70% เนี่ยโอกาสติดตรงเนี้ยมันจะเยอะอยู่แล้วดังนั้นส่วนใหญ่คือเราจะเห็นไอ้ตัว8ปีเนี่ยตีเบิ้ลกันเก่งมากเนาะ ส่วนความสามารถสุดท้ายของตัว GT ร่างต้นนะครับมันจะทำการได้คีบวก1แล้วก็กัน damage เนี่ย 10% บวก 10% ต่อการโจมตีท่าไม้ตายที่ทำได้นะยิ่งตีท่าไม้ตายเยอะยิ่งได้กัน damage เพิ่มขึ้นซึ่งกัน damage เนี่ยมันเต็มที่ที่ 50% นั่นเองตีครบ5ครั้งคือถือว่าถึกเต็มที่นะครับต้องย้ำว่าตีไม้ตายเท่านั้นแต่ว่าไม่น่ามีปัญหาเพราะตัวนี้อย่างที่บอกไปมันตีเบิ้ลไม้ตายเก่งนั่นเองนะครับผมซึ่งนี่ก็คือความสามารถของร่างต้นของ8ปีนะครับประมาณนี้มันจะคล้ายกับตัว8ปีภาค Z แหละแต่ว่าความสามารถสุดท้ายอ่ะมันจะคนละอย่างกันอะไรแบบนั้นนะโอเคต่อไปเนี่ยจะเป็นเงื่อนไขการใช้ Standby Skill นะครับอย่างที่ผมบอกไปเนาะในคลิปไอ้8ปีอ่ะ8สิ่งก่อน8ปีอ่ะผมได้อธิบายสรุปคร่าวๆไว้แล้วว่ามันคือระบบอะไรยังไงก็คือเหมือนเป็นการสับเปลี่ยนเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งเลยเงื่อนไขการกดใช้ Standby Skill เนี่ยของตัว8ปี GT มันมีอยู่2อย่างนะเงื่อนไข2อย่างเงื่อนไขแรกคือเราเลือดต่ำกว่า 50% ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับผมหรือว่าจะเป็นเงื่อนไขที่2ก็คือเวลาเนี่ยผ่านไป4 turn แล้วก็เราเนี่ยโดนโจมตีครบ4ครั้งหรือมากกว่าในการต่อสู้อันนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับผมก็เผื่อว่าจังหวะไหนเราเลือดไม่ต่ำอย่างเงี้ยเราเลือดไม่ต่ำสักทีทีแม่งเก่งขึ้นไปเราแค่โดนโจมตี4ครั้งแล้วก็ผ่านไป4 turn ก็ใช้งานได้เหมือนกันเพียงแค่ว่ามันจะใช้เวลาระยะเวลาหน่อยหนึ่งนะครับผมซึ่งร่าง Standby Skill ของตัวนี้ จะอยู่ได้เป็นเวลา 5 turn นะก่อนกลับร่างหลักนั่นเองนะครับผมนี่คือร่าง standby ของเขานะครับเป็นเบจิต้า กับพรรคพวกของพวกเราทั้งหลายนะรวมเหล่าพระเอกเห็นโกคูด้านหลังไหมโอ้โหโคตรเท่ภาพ art แม่งสวยงามมากคุณดูนี่สิ โอ้ โอ้ว้าวเลยอะ ซึ่งจริงๆมันก็คือเป็นตัวเบต้านะที่เห็นเยอะๆนี่คือไม่ได้แบบว่ารวมชื่อหลายคนนะเป็นเบต้าซูเปอร์ไซย่าตัวเดียวนะครับเพราะเบต้ามันเป็นตัวละครเดียวในตอนนั้นไงแล้วเพื่อนไม่ค่อยมาช่วยทีหลังนะครับก็ เอฟเฟกต์ท่าไม้ตายเปลี่ยนความสามารถเปลี่ยนนะครับท่าไม้ตายของร่างนี้นะฮะจะเป็นการอันนี้พูดถึงท่าเล็กก่อนท่าเล็กเป็นการเพิ่ม ATK 50% 1 turn แค่นี้เลยเป็นสาย damage แบบเต็มที่นะฮะส่วนท่าใหญ่ก็เพิ่ม ATK 50% 1 turn เช่นกันแต่ความพิเศษก็คือมันสามารถซับเพื่อนที่เป็นฝ่ายตัวดีได้นะครับซับเพื่อนตัวดี ATK บวก 40% เป็นเวลา 1 turn หมายความว่าเบต้าร่าง standby ร่างเนี้ยตีท่าใหญ่อะซับให้เพื่อนตีแรงขึ้นได้ด้วยนะครับผมซึ่งตรงนี้ถือว่าสำคัญถ้าคุณอยากให้มันแบบ support ได้ดีกว่าเดิมไปอีกอะทั้งที่ว่าความสามารถ passive ของร่างมันอะก็ถือว่า support ได้โคตรดีแล้วนะครับเดี๋ยวอ่านความสามารถ passive ร่าง standby ให้ฟังนะครับความสามารถ passive ร่าง standby ก็คือจะมีการตั้งต้น ATK 250% Defense บวก 150% นะครับเมื่อมี HP ที่ 50% หรือว่ามากกว่า และความสามารถต่อไปอันนี้แหละของจริงนะครับก็คือการ support เพื่อนแบบ all ally นะซับทุกคนเลยคีบวก8 ATK บวก 80% เป็นการซับที่ดุมากๆที่สุดในเกมตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะซับคีเพื่อนเกือบ10อ่ะ คีบวก8 ATK บวก80โอ้โหสุดยอดนะฮะแล้วก็ตัวของร่าง standby เนี่ยจะสามารถทำการชุบชีวิตขึ้นมา 100% ได้เลยนะเมื่อตัวละครตัวนี้เนี่ยโดน KO หรือว่าตัวในเพื่อนของเราเนี่ยโดน KO turn เดียวกันกับตัวของเบต้านะถ้าเป็น turn อื่นที่เบต้าไม่อยู่แล้วเราโดน KO เนี่ยอันนี้ไม่นับต้องมีเบต้าอยู่ใน turn ก่อนเราถึงสามารถโดน KO แล้วจะสามารถฟื้นชุบชีวิตแบบเคาน์เตอร์ได้ใครนึกภาพไม่ออกอ่ะก็คือถ้าเกิดว่าเบต้าตายหรือว่าเพื่อนใน turn ตายใน turn เดียวกันกับเบต้าเนี่ยมันจะทำการแบบชุบชีวิตขึ้นมา 100% แต่ไม่ใช่แค่ชุบเฉยๆนะเป็นการชุบแบบสวน damage ใส่บอสด้วยก็คือใช้บอลเกงกิของโกคูแหละซึ่งไอ้อย่างเงี้ยมันเรียกท่าว่าเป็นท่า finish นะมันเป็นท่าปาบอลจบแบบเผด็จศึกอ่ะเป็นท่า finish attack นะครับมันจะทำการบวก ATK 39% นะเมื่อเราเนี่ยทำการใช้ finish attack นั่นเองก็คือบอลเกงกิแหละจะได้ damage เสริมเพิ่มไปอีก 39% ซึ่งมันตรง 39% เนี่ยคิดว่ามันบวกมันแค่นี้มันบวกน้อยจังเลยอย่าลืมนะครับว่าร่างต้นเนี่ยมัน stack damage ดังนั้นเนี่ย damage ที่เรา stack มาตั้งแต่ร่างต้นเนี่ยในร่าง standby เนี่ยมันก็นับเหมือนกันนะครับก็คือหมายความว่าถ้าคุณอยากให้บอลเกงกิมันปาแรงเนี่ยมันก็มีปัจจัยขึ้นอยู่กับว่าร่างต้นเนี่ยคุณ stack damage มาบ่อยขนาดไหนถ้า stack มาไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนี่ยมันก็อาจจะปาบอลเบาแต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบ stack มาหลายทีติดเบิ้ลหลายครั้งนะบอกเลยว่าบอลเกงกิจะแรงขึ้นแน่นอนยิ่งถ้าเกิดว่าติดคิเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับผมนะประมาณนี้สำหรับความสามารถของ8ปีนะครับผม ลืมบอกว่า link skill เปลี่ยนด้วยนะแต่ว่าไอ้ร่างเนี้ยมันเปลี่ยนแค่ลิงก์เดียวคือลิงก์ซูเปอร์ไซย่าแค่นี้แหละ นะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเยอะมากแต่ลิงก์นี้ก็ถือว่าเป็นลิงก์ที่สำคัญเพราะตัวละครที่มีลิงก์นี้แม่งเยอะไงซูเปอร์ไซย่านะครับส่วนเรื่องการอัพเส้นทางของตัว GT 8 ปีเนี่ยอันนี้มีแค่ทางเดียวเลยอัพคินำนะครับอย่าไปอัพเบิ้ลนำคิ ให้อัพคินำเบิ้ลเลยอันนี้ผมแนะนำมาแค่ทางเดียวเท่านั้นปกติเวลาผมแนะนำตัวละครอะไรที่มันหลากหลายมันมีหลายทางอ่ะมันจะแบบไปเบิ้ลก็ได้เบิ้ลนำก็ได้คีนำก็ได้หรือเฉลี่ยก็ได้แต่ว่าอันเนี้ย คีนำนะครับผมย้ำอีกครั้งว่าคีนำเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นเพราะว่าตัวละครมันเองอ่ะเป็นตัวละคร damage stack damage อยู่แล้วไงดังนั้นเนี่ยมันขาดแค่คีนะครับ passive เขาไม่ได้มีคีติดตัวมาให้อัพคีนำซะชีวิตคุณจะตีแรงขึ้นเยอะมากจริงๆไม่ต้องเรื่องพูดถึงบอทเกงกิก็ได้นะพูดถึงร่างต้นมันอ่ะถ้าคุณอัพคีนำแล้ว stack เรื่อยๆมันก็แรงมากแล้ว10ล้านการันตีเบิ้ล8ล้าน9ล้านก็ว่าไปมันก็ถือว่าแรงสุดยอดแหละนะครับผมดังนั้นก็นั่นแหละอัพคีนำเบิ้ลตามซะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันในด่านโบลี่เลสโซนนะมาลองเชิญก่อนนะครับผมจะเล่นแค่ด่านเดียวเดี๋ยวไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมทำคลิปเพิ่มเติมทีหลังแน่นอนสำหรับ8ปีรอบนี้บอกเลยว่าคึกมาก เกมแม่งให้เราเยอะเราต้องทำคลิปรัวๆบอกเลยนะครับจริงๆ8ปี GT นี่ก็ไปเล่นในทีมแบบพวกทีม 200% คงมีแค่ทีมมันเองแหละทีมมันเองทีมใครอีกวะเบทังมั้ยทีมเบทังก็อยู่ได้นะครับผมแต่ถ้าให้ดีเนี่ยไอตัวละครที่เราเล็งกันไว้ก็คือโกคู4ธนาบาตะเนี่ยอันเนี้ยจะเหมาะกับ8ปีมากเพราะว่าเหมือนว่าโกคู4ธนาบาตะเนี่ยมันนำ8ปี GT 200% ได้นั่นเองเขาก็เลยสนใจกันนะครับใครสาวกภาค GT เนี่ยไอโกคู4ธนาบาตะมันต้องมีจริงๆบอกเลยเอาละครับตอนนี้ผมก็จะให้ใครไปแท้งดักหน้าดีนะด้วยความที่ว่าตัวของ8ปีเนี่ยช่วงเริ่มต้นน่ะมันไม่ได้ถึกนะเพราะว่าอย่าลืมว่าการ damage ของเขาเนี่ยจะได้ก็ต่อเมื่อเขาโจมตีไม้ตายดังนั้นตอนแรกถ้าเกิดว่าเขายังไม่ตีไม้ตายเนี่ยเขาจะมีแค่ defense อย่างเงี้ย 270,000 ตั้งต้นเฉยๆเลยเว้ยมันจะบางมากเพราะว่าตอนเนี้ยยังไม่มีกัน damage ดังนั้นช่วงแรกก็คือพยายามให้เขาเล่นช่อง2ไปก่อนเพื่อเอาการโจมตีท่าไม้ตายเพื่อได้ป้องกัน damage นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะ defense 270,000นะครับ defense ของไอตัว GT มันจะคงที่แต่ถ้าเป็นตัวภาค Z เนี่ยอย่างรู้กันมันเป็นสาย stack defense มันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ defense ของตัวภาค Z แต่ว่าไอ้ภาค GT เนี่ยมันทดแทนด้วยการกัน damage ไงยิ่งตีท่าไม้ตายก็ยิ่งได้ defense นะบวก 50% จากท่าใหญ่อะไรเงี้ยติดเบิ้ลก็บวกท่าเล็กทีละ 30 30 มันก็ถือว่าถึกอยู่ไม่ใช่ไม่ถึกสำหรับ8ปี GT โอเคโกคู4รอดแหละ ตีไม้ตายไปแล้วถึกขึ้นเยอะนะครับ damage นะฮะดอกแรก6.9 ล้านนะครับแบบไม่มี support ไปเลย แล้วเราเก็บ18คีด้วยนะถ้าเราเก็บ18คีมีลุ้นเบิ้ล Great Chance ได้นะครับติดหรือไม่ฮะมาแล้วครับผมนี่ไงเบิ้ลเป็น5ล้าน ตีครั้งที่2จริงๆก็คือหลักการในการเล่นมันคล้ายๆกับตัว7ปีแหละพยายามเก็บหลอด24คีให้ได้ แต่ตัว7ปีเนี่ยมันอิสระกว่าเพราะว่าตัว7ปีไปเล่นช่อง1ก็เก็บ24คีง่ายเล่นช่อง2ก็24คีง่ายเพราะว่ามันไม่ได้มีแบบโบนัสเหมือนตัว8ปีที่ว่าตัว8ปีเนี่ยเล่นช่อง1โบนัสคีบวก1เองแต่เล่นช่อง2โบนัสคีบวก2เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นผมเคยติดปัญหาไอ้ตัว8ปีแหละมันเก็บท่าใหญ่ยาก ถ้าเราเล่นช่อง1อ่ะตัว8ปีจะเก็บท่าใหญ่แอบยากเหมือนกันแต่เล่นช่อง2แล้วมี support คีมาให้หน่อยก็คือไม่ค่อยจะเก็บยากเท่าไหร่นะครับยิ่งถ้าเกิดว่าคุณตีไม้ตายบ่อยๆเนี่ยมันยิ่งมีโบนัสคีมาให้ต่อการตีไม้ตายใช่ปะล่ะดังนั้นก็คือยิ่งตีไม้ตายเยอะหลังๆก็คือเก็บท่าใหญ่ง่ายเลยครับไม่ต้องห่วงเลยทีเดียว โอเค ตัวเพื่อนนี่ defense 300,000นะครับพลังของการ support โคตรเยอะ แต่ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสอ่ะเล่นช่วงแรกไปเล่นช่อง1อ่ะก็ได้นะให้มันแบบ stack damage ไปก่อนก็ได้ไม่ต้องเล่นช่อง2เสมอไปอ่ะบางทีต้องดูตามจังหวะที่ศัตรูมันโจมตีได้บางทีแม่งตีช่องแรกโคตรเยอะ บางทีเราแทงไหวบ้างแทงไม่ไหวบ้างก็แล้วแต่จังหวะนะฮะมา ทีนี้ผมคิดว่าไอตัว8ปี GT ผมอะน่าจะพอถึกขึ้นไหมเพราะเราตีไม่ตายไป2ครั้งกัน damage 20% ก็คิดว่าคงยังไม่ถึกที่จะรับไม้ตายดักหน้าบูลลี่ได้วะ งั้นอย่างนี้แล้วกันก็คงต้องให้7ปีไปแทงนะ7ปีมีการ์ด turn แรกอยู่ แต่ defense แม่งน้อยน้อย190,000เองผมจะใช้ item กัน damage แล้วกันกันช่องหน้ากันช่องหลังนะครับเพราะเดี๋ยวเผื่อไอตัว4ปีแม่งโดนไม้ตายขึ้นมาคือกูตายแน่นอนนะโอเครอบนี้8ปีของเราเก็บ24คีนะครับเท่ากับว่ามีการันตีเบิ้ลไม้ตายแน่นอน1ครั้งแล้วแหละจากการเก็บ24คี แล้วลองคิดสภาพดิ ถ้าเกิดว่ามันติดเบิ้ล Great Chance นี่คือมันตีไม้ตาย3ครั้งแน่นอนใน turn นี้นะครับ ตีท่าใหญ่ defense บวก50ท่าเล็กอีก2ท่าก็ 60% defense หลังยิงตอนนี้น่าจะจาก 270,000 น่าจะขึ้นไปประมาณ 400,000 ถึงอยู่ไหมน่าจะถึงอยู่แหละ แล้วบวกกัน damage ทีละ 10% ไปอีกอะ คือตัวมันก็ถือว่าถึกใช้ได้แต่ว่ามันถึกหลังยิงไง ข้อเสียของไอตัวภาค GT ส่วนใหญ่แม่งถึกหลังยิงกัน ไอตัวทนายปาตะโกคู4เนี่ยมันเลยเป็นตัวละครแก้ไขปัญหาทีม GT Hero ได้ดีมากเพราะว่ามันคือตัวละครเล่นช่องหนึ่งไง ขนาด8ปีเนี่ยตัวฉลองอย่าง8ปีมันยังโดนดักหน้าไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลยครับ ติดปัญหาแบบปัญหาคลาสสิกจริงๆมารอบนี้ damage นะครับ8.4 ล้านนะครับ ผมอัพคี30แหละขอให้เห็นให้มันชื่นใจได้ไหม Dragon Fist ติดคีบาบ ทำไมกูเล่นนอกรอบมันคีบ่อยอะทำไมเล่นในคลิปมันไม่คีให้เลยวะ อายกล้องซะงั้นเรา มา5เล็ก5.8 ล้านนะครับ เดี๋ยวมีตามมาอีกครั้งหนึ่งแน่นอนไม่ต้องห่วงนี่ไงคีแล้วอีกครั้งหนึ่งเป็น6.1 ล้านนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีดวงหน่อยเนี่ยก็สามารถติดจากกระดานเพิ่มได้ เป็นครั้งที่4นั่นเองมีไหม โอเคนี่ไงติดเบิ้ลรัวๆเนี่ยที่ผมบอกก็คือมันสามารถ stack ได้สูงสุดต่อ turn คือ4ครั้งอ่ะแล้ว damage แม่งไปไกลมากคุณผู้ชม ดูดิและทีนี้ก็อันนี้ค่อนข้างแอบกลัวนะว่าเราจะตายหรือเปล่าพอดีคือ17 MVP มันโผล่มาไงแล้วมันยังไม่มีกัน damage ขนาดนั้นอ่ะมันยังโดนเจ็บได้คงต้องใช้ item ช่วยแล้วแหละไม่งั้นไม่น่ารอดว่ะไป แล้วเราจะ active 7ปีด้วย7ปีก็ไม่น่ารอดทำไมแปลงร่างเนี่ย มาครับ8ปี GT ผมยังกดแปลงร่างไม่ได้นะครับยังกด standby ไม่ได้เพราะว่าเราก็ทำเงื่อนไขไม่สำเร็จสักอย่างเลยเลือดต่ำก็ยังไม่ต่ำนะครับแล้วก็จะโดนตีครบ4ครั้งก็ไม่โดนโจมตีเพราะเราไปเล่นช่อง2ส่วนใหญ่มันเป็นช่องที่แบบว่าช่องแบบไม่ค่อยกระทบกับภัยเท่าไหร่ไง โอเค ไม่รู้ว่าผมจะรอดไหมนะขอให้รอดแล้วกัน อย่างอื่นก็เนี่ยเก็บถ้าไม่ตายให้8ปี stack ไปเรื่อยๆนะตอนนี้ผมคิดว่า8ปีผมเนี่ยตีโคตรแรงแล้วแหละ defense 300,000หวังว่าจะไม่ตายนะเพื่อนนะ ไม่อยากตายตอนนี้ขอไปเจอกับโบลี่ phase สุดท้ายก่อนค่อยว่ากันโอเค ไปครับโกยกาต้าตีท่าใหญ่ไปก่อน โกยกาต้า4-7ปีนี่ผมก็มีแผนทำคลิปเหมือนกันนะครับเพราะว่าเพิ่งได้ดาวลุงมาไงอยากทำคลิปแบบ7ปีดาวลุงกับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยน่าสนใจไหมทุกคน พลังขึ้นเต่าโคนแยกล่างขึ้นเต่าโคตรเท่ชิบหาย8ปีแล้วนะฮะรอบนี้9ล้าน9นะครับผมไม่ถึง10ล้านสักทีไม่เป็นไรเพราะที่ผ่านมาคือเราเล่นแบบไม่มี support ATK ใน turn เลยอะ อย่าง turn นี้มี sup แค่ defense โอ้โห6ล้านเมื่อกี้โอ้ติดเบิ้ลธรรมดาเสียดายแต่ไม่เป็นไรครับเบิ้ลไม้ตายครั้งที่2 7ล้านนะฮะ เผลอๆนี่เราฆ่าบูลลี่ตายก่อนได้ถ้าเกิดว่าเขาติดคีรอบนี้ซึ่งเรา up คี30ไม่ตาย แต่เบิ้ลอีกรอบโอ้โหเบิ้ลรัวๆไม่เกรงใจกันเลยทีเดียวบูลลี่กูแบบมึงฆ่ากูเถอะเพื่อนมึงฆ่ากูเลยแล้วมึงจะตีถี่ขนาดนี้โอ้โห ตีโคตรถี่ ตีถี่เกินไปแล้วเนี่ยเห็นไหมไม่ได้กด standby skill จริงนะเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย ไม่ได้กดจริง ไม่ได้กดจริงๆโอ้โหตอนนี้ผมคิดว่า ตัวผมเองอะ stack damage แบบคลั่งมากๆตอนนี้คือ stack damage ได้คลั่งมากแล้วถ้าเกิดว่ากูได้กดใช้ standby จะเป็นอะไรที่ perfect มากเพราะตอนเนี้ย support โกคูก็ sup แล้วนะ sup ATK 30ไง ไม่น่ากด standby ชิบหาย ติดอย่างเดียวทำเงื่อนไขไม่ได้โถเอ้ยผมคิดว่า turn เนี้ยเราน่าตาย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยจบรอบเนี้ยเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ มันไปถึงร่าง standby แล้วกันไม่ต้องอะไรให้มันลีลานะ โกยกาต้า เดี๋ยวรอดูก่อนว่ายังไงรอบนี้ โกยกาต้า7ล้าน9นะครับอยากรู้ว่าไอ้พลังของไอ้2ตัวเนี้ย7ปีกับ8ปี GT เนี่ยมันจะฆ่าโบลี่ได้ตายก่อนหรือเปล่าในตอนนี้ มาลุ้นกันว่าเราจะฆ่าบูลลี่ได้ตายก่อนไหมภายใน2ช่องแรกระหว่างพลังของ8ปีกับ7ปี GT นะครับ เพราะถ้าเกิดว่าตัวผมเองมันติดคีบ่อยพอมันไม่แน่นะเว้ย13ล้านเนี่ย ถ้ามันติดคีนะ บ่อยๆนะเพราะว่าแพ้ทางท่านะครับไม่คีคือไม่เข้าอ่ะ มา ปั๊บนั่นแหละ7ล้านนะฮะ โอ้โหแล้วเบิ้ลไม้ตาย9ล้าน6นี่เบิ้ลท่าเลขไปหลัก9ล้านเลยฮะ ลองคิดภาพถ้าเราได้ปล่อยบอลเกงกีตอนเนี้ย ไม่น่ารอดนะบูลลี่ดูดิเบิ้ลไม้ตาย10ล้านไปแล้วจังหวะนี้ ไม้ตายเลข10ล้านไปแล้วฮะ โอ้โห แล้วมันเหมือนจะขี้รัวๆโอเคไม่น่าพูดเลยกูไม่ขี้แล้วชิบหายพูดทำไมวะเนี่ย ทีนี้โกคูเวอร์ชัน4แล้วน่าจะไม่รอดครับ <laughs> น่าส่งกลับบ้านเก่าได้เลย โอ้โหแล้วโดนตีไม่ครบ4ทีเลือดก็ไม่ต่ำเพิ่งมาต่ำตอนนี้ครับเรียบร้อยโดนอัดหน้าด้วยโอเคเดี๋ยวตัดไปตอนใช้ standby skill เลยแล้วกันแม่งทุกคน ผมบอกเลยว่า turn นี้เนี่ย แทบจะ confirm kill เลยทีเดียวนะครับดูสิ คือด้วยความที่ว่าเซลแม็กเลือดเหลือแค่นี้แล้วดันเป็นสีเหลืองพอดีเป๊ะกับจังหวะที่8ปีได้ใช้ standby skill ด้วยนะครับ บอกเลยว่า เรามาลุยกันเลยไหมทุกคนไปเบต้า
元気を、みんなの元気をくれ。このままじゃオラ死ねねえんだ。
くそー、頼むぜカカロット、俺に、この俺に力をくれ。お前ら。
มาทุกคน ตอนนี้เรามีความโกงความเรียกได้ว่า confirm kill ได้เลยตอนนี้นะฮะ ความโกงของเราคือตอนนี้ เบเกต้าโผล่มาเมื่อไหร่นะครับ มีประกันชีวิตที่สามารถ counter damage ใส่บอสได้ และตอนนี้เนี่ยมันจะ combo กับการที่เราจะกด active 4 ปีพอดีนะฮะ มา ด้วยความที่ว่ามี support จาก 80% ของเบเกต้าก็คือ active โกคู4ยิงแรงขึ้นนะครับ ติดคีเข้า 5 ล้านนะฮะ เข้า damage 5 ล้านใส่ด่านนี้ถือว่าแรง ไอ้ด่านเซลแม็กเป็นด่านหนึ่งที่ถึกมากๆนะ ด่านเซลแม็กเลสโซนนะครับ ก็ เราจะไปกันเลยนะครับ ผมจะใช้แผนผมก็คือให้ 17 ไปแท้งก่อนนะครับ เพราะว่าผมอยากให้เบเกต้าของเราเนี่ยได้ยิงท่าใหญ่เพื่อเอา damage เพิ่มอีก 40% และเดี๋ยวเบเกต้าเนี่ยค่อยตายได้ นั่นเอง พอตายเสร็จ damage บอลเกงกิก็จะแรงขึ้นไปอีกนะ จากการที่เบเกต้าเขาเองยิงท่าใหญ่แหละ support damage 40%เนี่ย คือการ support all ally อะไรเงี้ยคือมันนับรวมตัวเองได้ไง เพราะว่า all ally คือแบบพันธมิตรของเราทั้งหมดอ่ะ ก็คือรวมตัวละครเราเองด้วย 17 ยิง 7 ล้านเลยเหรอวะ ยิง7ล้านได้เลยเหรอเนี่ยโอ้โหพลังของการ buff 80% นะฮะ แล้วทีนี้เบกาต้าของเรายิงเท่าไหร่มาลองดูครับ24คิ ไม่มี sup damage 11ล้าน คือผมเก็บ stack ล่างต้นมาประมาณ6ครั้งนะสลับกันไปท่าใหญ่ท่าเล็กโอ้โหคือตอนโอ้โหแม่งเกือบตายแล้วอะ แบบกูต่ำต้องมาแล้วแล้วโดนตีไม่ตายด้วยโอเคน่าตายแล้ว <laughs> นึกว่าไม่ตายไม่งั้นละมึงเอ้ยอดเห็นบอลเกงกิแน่นอนครับผม ไม่ตาย นึกว่าจะไม่ตายซะแล้วโอ้โหเสียใจ คือตอนนี้ยังไงก็ได้ยังไงเซลล์แม่งก็ต้องตายอะเลือดแม่งเหลือแค่นั้นอะ เลยดูแบบว่าไม่ได้ลุ้นอะไรเท่าไหร่นะ มันจะใช้บอลเกงกิสะใจมากถ้าเกิดว่าเราใช้กับศัตรูเลือดเยอะๆพอเราเห็นศัตรูเลือดเยอะแล้วมันเลือดลดแบบหลายๆหลอดติดขี้อะไรเงี้ยมันดูสะใจกว่าไง แต่พอเรารู้ทั้งรู้แล้วว่ายังไงมันก็ตายแน่มันก็เลยแบบไม่ดูอะไรเท่าไหร่นะ แต่ว่า เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่า damage ที่มันตีใส่เป็นตัวเลขเนี่ยมันเข้าเท่าไหร่ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเห็นตอนมันติดคีนะครับคีของผมเองเวล30ต้องมาแล้วไหมบอลเกงกิ ส่งเซลแม็กขึ้นไป28ล้านนะครับผมนี่คือพลังของ stack มา6ครั้งนะท่าใหญ่ตี2ครั้งท่าเล็กตี4ครั้ง ไม่มี support ใน turn นอกจากตัวละครมันเองบอลเกงกี่28ล้านติดคีนะครับถือว่าโคตรแรง ไอ้28ล้านเนี่ยไม่เกี่ยวกับตีเข้าสีนะถ้าเกิดว่าคุณเจอตัวละครสีฟ้าแล้วคุณติดคีเนี่ยมันก็เข้า28ล้านเหมือนกันประมาณนั้นเลย ผมถึงบอกว่าอัพ critical นำอ่ะจะเป็นอะไรที่แบบว่าดีมากๆของตัวแม่งเองแหละควรอัพคีนำจัดๆสำหรับ8ปี GT ก็จะประมาณนี้นะครับผม เสียดายที่ว่าผมไม่ได้โชว์แบบความโกงของ damage บอลเกงกิให้เห็นแบบเต็มที่เท่าไหร่อ่ะอยากเห็นแบบให้มันโชว์แบบว่าใส่บอสแบบเลือดเยอะๆให้มันหายไปหลายหลอดไปเลยดีกว่าอย่างนี้แต่ไม่เป็นไรครับคิดว่าทุกคนน่าจะคงเข้าใจว่า damage บอลเกงกินี่คือมันแรงมากมายขนาดไหนให้เรา stack มาบ่อยพอนะครับผม โอเคนั่นแหละคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะมีคลิปให้เราทำอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวรอชมกันได้เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับผมโอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ ใครยังไม่ได้8ปีขอได้ไวๆนะ